โอเคครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ผมจัด ID นะครับ สุดคุ้มมาขายให้อีกแล้วก็ ราคานะครับ 999 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นเพชรทองนะครับอยู่ในระบบ Android นะ การ์ดก็มีเลนน่าชุดว่ายน้ำนะครับ มีจอย แล้วก็หมาป่ารีมัส <coughs> สวีทลูเซีย ชูชู ทูตสวรรค์อัตลัน มิเนอร์วา มีเนวนาปกนะ แฟรี่ บาลิแกะ ราชินีเพลงล็อกนะ ก็ตัวนี้บอกเลยว่า สุดคุ้มแน่นอนนะครับ แต่ละ ID ที่เอามานี่คือแบบ คัดมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ 999 บาทนะ ใครมีงบนะครับ สามารถมาจัดได้เลย หรือใครที่ต้องการขายดีนะครับ ก็ทักเข้ามาได้นะ ผมรับซื้อตลอดนะครับ อันนี้จะเป็นจี้เครื่องรางครับผม ก็มีแปะน้องฟ้า นี่ แล้วก็มีแจ็คแพ็คเคาน์เตอร์ รวมชกหมีโจรสลัดนะครับ แปนยานนะ จี้มีประมาณนี้เลย นี่นะครับ แปนยานนะ อันนี้ก็จะเป็น option นะ ออกเกาะในหมีโจรสลัด นวมชก แจ็คแพ็คเคาน์เตอร์นะ แล้วก็มีลูกบอลทอง มีตาไม่เคลื่อนย้ายครับผม จีออฟสวยนะ พร้อมเล่นเลย แล้วก็แปลน้องฟ้า ใครหาดีสวยๆเล่นนะครับ ตัวนี้ผมแนะนำให้เลย ออปชั่นมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นลูกเต๋า สำหรับใครที่สนใจซื้อนะ ก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ให้ทัก Facebook หรือแฟนเพจเข้ามาได้เลย